โอ้ยตัง เป็นไรหน้าดูเศร้าๆ โอ้ยมีอะไรบอกกูได้
คือแบบ คือ เราไปมีอะไรกับใครมาแล้วแบบเราไม่ได้ใส่ถุงยางป้องกันอ่ะ เรากลัวมันติดโรคอ่ะ
อืม อืม ทำไงอ่ะสู้ๆนะมึง
อืมเค้กแต่เรื่องเนี้ยอย่าไปบอกใครนะ
กูไม่บอกใครหรอก งั้นกูกลับบ้านแล้วนะแม่มาแล้ว
อืมกลับดีๆนะ
มึงกูไม่ได้จะเมา คือตังอ่ะเล่ากูฟังว่า มันอะแอบไปมีอะไรกับผู้ชายมา แล้วมันกลัวติดเอดส์ แล้วใส่ถุงปะ ไม่ใส่ ชี้ ติดแน่เลยแบบว่า จริง ว่านะ เราอะไม่ต้องบอกเรื่องเนี้ยกับคนอื่น โลกรู้ไงมึง จริง เห็นคนนี้ป่ะที่เขาเมาส์เป็นเอดส์อะมึง ฮะ ตังเป็นเอดส์
ฮัลโหล
ฮัลโหล
มีอะไรหรือเปล่า
ตังตังเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะเห็นที่โรงเรียนหน้าตาตังดูไม่ค่อยดีเลยอ่ะ
คือแบบ คือ แกเก็บเรื่องนี้เป็นความลับได้ไหมอะ
ได้สิมีอะไรอ่ะบอกเราได้เลย
คือ เราไปมีอะไรกับคนหนึ่งมาแล้วแต่เราไม่ได้ใส่ถุงยางอะเรากลัวติดโรคอะเราไม่รู้เราจะเป็นอะไรไหมอะ
แล้วตังได้กินยาคุมไหมอ่ะ
กินแล้วอะ
แล้วผ่านมากี่วันแล้วอ่ะ
ก็ น่าจะเกือบสองวันแล้วอะ
ตังกลัวติดโรคใช่ปะ
อืม
เราว่านะถ้าเกิด ผ่านมาไม่เกินสามวันอ่ะตังลองไปกินยาเป๊ปดูไหมเพราะว่ายาเป๊ปอ่ะจะช่วยป้องกันการติดเชื้อ เอช ไอ วี ได้แต่เรื่องเนี้ยตังต้องบอกแม่นะ
เราไม่กล้าบอกหรอก
ทำไมอ่ะเราว่ามันเป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้วนะ
อืมเดี๋ยว เราจะลองไปบอกแม่ดูนะ
ตังก็ลองบอกแม่ให้แม่พาตังไปหาหมอเพื่อตรวจเลือดแล้วเดี๋ยวหมอจะแนะนำเองว่าตังควรกินยาเป๊ปไหม
อืมขอบ นะ
โอเคครับ
ฮัลโหลไอ วันนี้เราไปหาหมอมาแล้วอะ
แล้วหมอเขาว่าไงบ้างอ่ะ
ก็ มันยังไม่เกินสามวันอะดีนะแบบแต่ว่าต้องกินยาให้ครบยี่สิบแปดวันด้วยอะ
อ๋อ ก็ดีแล้วล่ะอย่าลืมกินยาให้ครบนะ
อืมเราก็กลัวลืมอยู่เลย
งั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวเราช่วยเตือน
อืมขอบคุณนะ
ภู เราว่าภูไม่ควรพูดกับตังอย่างนั้นนะเว้ย
ทำไมอ่ะก็กูกลัวติดเอดส์อ่ะ
ภูรู้ปะ ตังอาจจะไม่ได้เป็นเอดส์จริงๆก็ได้ คำที่ภูได้ยินคนอื่นเขาพูดมามันถูกบิดเบือนไปเท่าไหร่ไม่มีใครรู้
เออว่ะต้องไปขอโทษตังหน่อยละ
เฮ้ยตังวันนั้นอ่ะกูขอโทษนะที่แบบกูเอาเรื่องมึงไปพูด
กูก็ขอโทษด้วย
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอโทษจริงๆนะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ จริงเหรอคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
ใครโทรมาเหรอ
หมอโทรมา หมอบอกว่าเราไม่ได้ติดโรคแล้ว
เฮ้ยอย่าด้วย
เฮ้ย
ทำให้เป็นภาพเคลื่อนไหว ทุกความทรงจำที่อยากเก็บไว้ เพื่อวันไหน ที่เธอได้ดู เธอจะรู้เรื่องราวของเราไม่เคยหายไป ฉันมีเธอเก็บไว้